ทำไมเราถึงก็ต้องมาเป็นล้อแม็กล้อแม็ก
ใส่ล้อโต อ่า
ทำไมเราไม่เป็นล้อเล็กอย่างพวกเขาในสไตล์การแต่งมันก็สวยงามถูกไหมอันนั้นก็เป็นหนึ่งอย่าง
อ่าอ่า
แต่ทำไมเราถึงมาแหวกแนวมาเปลี่ยนไปต้องมาหาโช้คดีๆใส่ทำไมต้องมาหาล้อแม็กทำไมต้องมาเป็นยางใหญ่อะไรประมาณนี้
ครับ อ่า
คือถ้าเทียบกับยุคก่อนนู้นกับเราทำไมเราไม่ตามเขาอย่างนี้
อ่า
หาเป็นเพิ่มเป็นความปลอดภัยหรือว่าเป็นสมรรถนะในช่วงของโช้คที่เราหาได้เราเซตใหม่แล้วหาไว้
ครับ อืม
มันจะเพิ่มสมรรถนะในการยึดเกาะถนนได้ดีกว่าในเรื่องของโช้คการ control ของรถนะ
ครับ
มันก็จะดีกว่าในยุคก่อนๆนั้น เพราะว่า
อ่า
ยุคพวกนั้นคือเขาไม่มีใครได้สนใจกับของพวกนี้อยู่แล้ว
อ่า
ถามว่ายิ่งแต่งยังไงก็ได้ให้เตี้ยหรือว่าให้รถเบาให้รถล้อเล็กๆยังไงก็ยังมองดูว่ามันมีเสน่ห์ในมุมมองของรถในยุคนั้น
เบา เล็ก อ่า ครับ
แม้กระทั่งยุคนี้ก็ยังเป็นก็ยังมีอยู่ให้เห็นอยู่เลยล้อแม็กกับยางใหญ่โช้คก็ต้องสูงขึ้น
ก็ยังมีอยู่ ครับ ครับ
แต่ทุกอย่างเราได้หาเราได้ปรับเซตไว้หมดแล้ว
อืม
ตามที่เราได้คิดเราผ่านมาจากทางจุดตรงนั้น
อ่า